หวัดดีกับผมพังพอนครับในวันนี้นะ เรามาทำการ คีบเสาวรสนะครับ ก็คือตัดทิ้งนะครับหลังจากที่เราปลูกมาจนว่ามันได้ผลผลิตแล้วนะครับ ปลูกออกมานะครับได้พันธุ์เหลืองมาจาก ปลาเอิญมานะถึงมันหวานนะครับชิมเลยแต่พอมาปลูกปั๊บเรามีเสาวรสพันธุ์เปรี้ยวอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดพันธุ์เปรี้ยวทิ้งนะครับเวลามันผสมเกสรกันเนี่ยทำให้ผลของเสาวรสเรานี่เปรี้ยวไปกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราตัด เลยครับเปลี่ยนยอดครับผม เราไปแลกนะครับตอนนี้เราได้กินโลกแล้วนะครับนะ นูโลกเต็มอยู่บนต้นนะครับ ถึงนี้ตอนเดี๋ยวว่าออกดอกนะได้ชิมโลกแล้ว คือหวานไม่เท่าที่ควรนะครับผม เพราะฉะนั้น เราจะทำการเปลี่ยนยอดนะครับ แต่ถึงทำเป็นแนวยาวใส่มดมันก็ทำเป็นร่าวนะ นี่ คือเราชิมเลย เกสรตัวเปรี้ยวมาผสมนะครับถ้ามันไม่ผ่านนะครับผม เพราะฉะนั้นการจัดการ นี่โค่นมันนะถึงเราตัด เราเอาแต่ต้นลักไว้พ่อนะครับอันนี้เราตัดออกเลย ถึงเวลาเราทำการเสียบยอดตัวเดียวเนี้ย เราก็ตัดเทียมนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้ยานที่ว่ามันขึ้นไปเราได้รู้นะ นะครับ นี่ก็เหมือนนะครับนะ เราไม่ต้องให้เป็นยานมากแล้วเราไหวสัก แค่แต่ยานมันฉับๆนะครับนะ อันนี้ไหวได้ นะครับ นี่คือเราตัด นะครับตัด นะครับ ถึงเราจะเลือกโคนไว้แบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ไปเอาพันธุ์บรูไนมาเสียบนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการที่ว่า ทำให้ผสมให้ต้นอื่นมันเสียหายนะครับ นี่คือถ้าไม่เรื่อนี่คือไม่ใช่ศิษอาจาร์คำนึงนะ โลกกับทิ้งเรือโลกกับทิ้งเรือนะครับ นี่ขีบเลย ไม่เรื่องเอาออกกับผมเนี่ยไปซีเรียสกับมัน1 ปีเดียวเฝ้า1 ปีเดียวเฝ้านะครับนะ ได้ชิมลูกเลยทำให้ปานก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเอาออกไปเลยนะครับผม นะครับ ไม่ต้องเสียดายครับผม เราสามารถเปลี่ยนยอดมันได้นะลดระยะเวลา โค่นตอนเดิมมันนี่คือหนึ่งเรา ค่อยเล่อย่าให้ตาเดิมมันแตกเท่านั้นเองนะครับอะไรก็ให้ยอดที่เราเสียบเนี่ยจะเริ่มเติบโตดีหลังจากนั้นก็เราปลิดตาที่อยู่โค่นเดิมมันออกนะครับผมมันจะทำให้ได้เป็นเสาวรสบรูไนที่รสชาติหวานเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เอานะครับ นี่คือเวลาเราทำไร่นะไฮนะนี่เลย คือเราออกไม่เลยนะครับนะ ไอ้เสาวรสแต่ว่าออกมาถึงก็มันเปรี้ยวนะครับ นะครับ ถึงเนี่ย <laughs> นี่ก็คือตัวที่ทำให้หอกเร็วเลยนะ นะครับ เนี่ยพอมันข้ามมันนอนมึงทำอะไรจีน่า นี่นะครับหลุมเนี่ยปกติเลยนะ น้ำมันจะไหลผ่านนะครับมันค้างนะถึงวิธีการแก้เราก็คือเราขุดหลุมให้ตื้นนะครับให้ตื้นเลยก็เราเอา ปานมาเหยียบใช้เลย <laughs> เอาขุดเขา เสียดยุ่งทุกเรื่องนี่คิดว่า เอาสมมติก่อนเอา หายปุ๋ยเลยนะครับนี่ยูเรีย นะครับสดๆกันเลยของเราเลยครับนะ อันนี้นะครับอันแรกก็คือที่เราใช้นะครับขี้ไก่แก๊สนะครับขี้ไก่แก๊ส เราจะเอาขี้ไก่เนี่ยใส่ในหลุมนี้นะตัวเดียว พอมือดินเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เราเอาหน้าดินนะที่เราผสมไปแล้ว ก็คือใช้แกลบนะครับและก็หน้าดินผสมกันอย่างละ แกลบ2ส่วนนะครับหน้าดิน1ส่วน หลังจากนั้นเราก็เอาเนี้ย เราเอากิ่ง ที่เราบ่มมาเนี้ยนะ เราจะปลูกเลยนะครับ ตอนที่เราไล่ตอนเดิมออกเนี้ยนะครับตอนที่เราตัดตอนเดิมออกนี้เราเหลือต่อไว้นะนี่ อันนี้คือเราทำสองวิธีนะในหลุมเดียวกันเนี้ยหนึ่งเราใช้วิธีการเสียบยอดนะครับโดยการเอา ยอดของเสาวรสบรูไนเนี่ยที่เราเลือกไว้หนึ่งวิธีการเลือกคือ เลือกเทเพลาดนะ ไอ้แบบอ่อนๆนี้แบบนี้ไม่เอานะครับนี่แบบนวลๆแบบนี้เราไม่เอา เราเอาแบบแข็งๆนะครับสังเกตได้ที่ ฟองน้ำที่อยู่ข้างในนะถ้าฟองน้ำขาวพอนี้แสดงว่าใช้ได้แต่ถ้าฟองน้ำนิดเดียวพอนี้นะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะ นี่คือมันนวลพอเราเสียบไปแล้วมันจะเหี่ยวนะครับไม่อันนี้ไม่เอา ถึงนี้นี่ที่เราเอานะครับเห็นไหม เราตัดข้างบนเนี่ยมันจะออกดอกนะครับเราตัดออกเสีย อันนี้คืออีกวิธีนะแต่เดี๋ยวเราจะใช้เสียบกับต่อเดิมของเขานะครับ แต่เรามาได้วิธีนี้ก่อนนะครับ นี่คือเราใช้ ขี้ไก่แกบขี้ไก่แก๊สนะครับ ใส่ขี้ไก่แก๊สเลย เอาไว้ตัวเลยนะครับนะ หลังจากนั้น เราก็เทนาดินนะครับ นี่ที่เราทำนี่คือ เพื่อแม่น้ำมันจมนะ ถึงเราก็เอาดินเดิมเนี่ย ทำเป็นปองนะครับอย่าให้น้ำค้าง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้นะครับนะ หลังจากนั้นเราก็เลือกกิ่งนะครับ เล่ที่รากออกดีๆ ที่เราบ่มไปแล้วนะ นี่นะครับนี่สำหรับผมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนะ หลังจากนั้นวิธีการตัดก็คือเรากิ่งนี้เข้าข้างในนะ คือเรากรีดนะครับ ไปเลยมั้งไปใส่มา นี่นะครับ เสียงนี้เอาไว้นะมีประโยชน์เลย นี่เราก็ กรีดตูดนะครับกรีดตูด กรีดตูด วิธีการนี้สำคัญนะ ส่วนใหญ่เลยคนที่เอาไปถึงก็มีปัญหาก็คือขั้นตอนนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาออกมาเลยครับลอก นะครับนะลอก อย่าให้ต้นบิดนะครับถ้าบิดรากขาดทันทีเลย ทิ้งไปเห็นไหม ปกติแล้วมันมีอยู่ประมาณเส้นนี้นะครับที่อยู่บนต้นพอเราเอามาอุกรากแบบนี้นะเอามาอบถึงนี่รากไม่ออกนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ นี่เลยนะครับ อย่าให้ถึงขี้ไก่นะเราตั้งไว้ลอยๆนะครับผม นี่นะตั้งไว้แบบนี้เลย คือปกติเราไปได้ทุ่งดำใช่ไหมถึงนี้เราไม่ต้องใส่ เราปลูกสดเลยนะครับ กรอบนะครับกรอบถึงเอาดินเดิมเนี่ยกรอบทำไมปูนโค่นไว้ อย่าให้น้ำมันท่วมครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เชือก อันเล็กเดียวเนี้ย นะครับ มัด ตอนมันไว้นะ ให้มันอยู่กับลักนะครับ ทางนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม นี่เห็นไหมเราพูดหน่อยข้างใต้นี่เป็นขี้ไก่นะครับผม ถึงกับเป็นหน้าดินถึงเราโอเคเอาหน้าดินนี้มาพูดหน่อย ย้ายน้ำมันท่วมกลางเท่านั้นเองนะครับ นี่วิธีหนึ่งเสร็จไปแล้วโดยการปลูก กิ่งตอนนะครับเสาวรสบรูไนเสริมลงไปถึงเรามาแล่อีกขั้นตอนหนึ่ง คือการเสียบยอด มาแล่นะครับการเสียบยอดนะครับผม อันนี้เราตัดแล้วนะเราตัดต้นเดิมออกนะครับ หลังจากนั้นเราพา ครับพาบางๆนะครับพาออกมา สองข้างนะครับ พอเราเสียบสองกิ่ง เอากิ่งที่เราเลือกไว้แล้วนะปลาเลยเป็นปักฉลาม นะครับ ข้างนึงนิดเดียวพอ หลังจากนั้นเราเสียบนะครับ ให้เยอะจะเรื่อนก็ติดข้างนึงข้างเดียวนะครับผม อันนี้เราต้องการใช้สองหยอดนะ นี่นะครับ เราเสียบมันติดข้างเดียวเลยนะครับนะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ เทปไซนะ ครับ ปั้นให้แน่นนะครับนะ อย่าถึงกับว่าดึงจนกิ่งช้ำนะ คือปั้นจากล่างขึ้นบน ถึงปั้นจากบนลงล่างที่นะครับ ถึงเอามามัด นี่เราเปลี่ยนยอดนะ จากต้นเดียวว่า ไม่ผ่าน แทนที่เราอีกคุดตุ่มนะเราไม่คุดนะครับ ถึงใบที่เราเห็นไหมเราจะตัดไปครึ่งนึงเพื่อลดการคายน้ำนะครับนะ ยอดบนนี่เป็นดอกเราตัดออกนะครับเอาต้นเด็กแข็งๆหลังจากนั้นก็เอาถุงนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ เราต้องคลุมถุงนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราสามารถคลุมถุงนี้เสร็จแล้วก็เอาถุงกระดาษห่ออีกที่นะครับนะ นะครับ มัดให้แน่นนะอย่าให้อากาศเข้า เป็นอันบัตเสร็จพิธีนะครับ เราเปลี่ยนนะครับจากเสาวรสที่รสชาติที่เราคิดว่าออกเปรี้ยวนะไม่ผ่านเราเปลี่ยนเป็นเสาวรสบรูไนทั้งหมดนะครับนะแถวนี้เราจะทำเป็นแนวตั้งนะครับผมอันนี้คือต้นเดิมแต่เราเปลี่ยนยอดนะครับ รายการนี้เราเสริมนะครับเราจะเสริมเป็นกิ่งตอนเสาวรสบรูไนไหมหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะจักเชียงนะครับนะคอยมาแลกกันนะคลิปหน้านะครับคอยมาแลกคลิปต่อไปวันนี้ผมกับเจ้าชิต้าจอมป่วนนะครับผมไปก่อนนะครับผมฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งช่องเกษตรหนุกหนานด้วยนะครับนะและก็ฝากเพจนะครับเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับผมฝากกลุ่มด้วยครับกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับเป็นกลุ่ม Facebook นะครับผมกลายไปกดติดตามกันได้นะครับวันนี้ผมกับชีต้าจอมป่วนไปก่อนหวัดดีครับ ผม
เสือก